พอแล้วหมดเวลาเล่นละ
เป่ามนต์ให้กัน
แม่จะไปขายของแล้วลูกพอละพอละ
เป่ามนต์ดื้อบ่อี
รีบเลยทำการปิดคอกแล้วเร็ว
ดูครับดู
สิดันเจ้าเขามุมแล้วนั่น
แมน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  ช้างน้อยครับต้องระวังตัวด้วยครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มิ่งจะหอมแก้มพ่อมิ่งรักพ่อ สวัสดีค่ะ
นี่ นี่
ช่องพังหางดีค่ะ
นี่
อุ้ย ไปไหนมา อะลูกมิ่งไปไหนมาลูก อาเต้า ไปใส่มา
ช่วยช่วยอะไรนะครับ อีพ่อตีลา อีพ่อตีลาบอก ไปไปไปเขาเขาบ้านเขาบ้านบ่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  เขาบ้านมึงมึงขัดใจ
พอแล้วพอแล้ว
นี่
ใจเมื่อยแล้ว
หมดเวลาเล่นแล้วลูกไป
มาถอยออกมาเลย
ไปหารับหานอนได้แล้ว
ไปนอนลงไป
ไปกินนมนอนได้แล้วไป
สีม่วงนั่น หูบ่ว่าของผู้ใดนั่นฮะ
<laughs> ผุ่นไปทางผุ่นแล้ว
เป็นหาหาบอนหาอ้วน
นี่
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อเอ้ย
ไป
มากดี
ไปเลย เข้าบ้านเลยลูกเข้าบ้านเลยไปไปไป
โอ้
ไปไปไป
กำลังไล่ต้อนกันจะเข้าคอกเลยเนี่ย พอแล้วมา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 เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไป ไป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 
โอ้ยยางน้ำกลนกันดูแท้วะ
มิ่ง
เด้อเหมือน
<laughs>
ไปตัดหญ้าซอยเดี๋ยวไปอันบ้าอันยำหญ้า
ไป เข้าคอกลูกเบิ้งตาก็จะรับพ่อตาเหรอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายบุญเลี้ยวซ้าย
ไปไปพอแล้วลูกพอแล้ว
นิกกี้ นี่ แล้วจะไปทุบโอ้โหทุบโอ้
ไปข้าวนั่ง วิ่งไปบ่
<laughs> เอา ซ้ำกันเอาโหลดเอา
มาทำไมผม
เออ พอแล้วพอแล้วหมดเวลาเล่นละ
เป่ามนต์ให้กัน
แม่จะไปขายของแล้วลูกพอละพอละ
เป่ามนต์ดื้อบ่อี
รีบเลยทำการปิดคอกแล้วเร็ว
ผมก็ดื้ออยู่แล้ว
อืม สื่อซ่าเขา <laughs> เอา กอดขาไปเลยวะ บ่ให้ครับบ่ให้ปิดครับ
ปิดแล้ว
บ่ให้ปิดครับ
สิดึงลูก
เออไปละไปละ
เออเอา มันสวยแล้ว ที่ว่าปลุกตั้งแต่ตีสี่ตีสามตีสี่คน ตอนนี้คือกระโดดตื่นแต่เช้า
มิ่งก็ได้เวลาพักผ่อนแล้ว กินนมแล้วก็พักผ่อน นอนเอาแห้งก่อน ตื่นขึ้นมาค่อย มาป่วนมาสาไหม
นิ่งบ่นิ่ง โอ้พี่โอ้ย
พุ่น ไปให้ให้หยังทางนั้นเนาะบัดนี้เนาะ
เอา เอาหมอนตัวนี้เติมผ้าไปนี่ แน่ แน่แน่ แน่แน่
ทีนี้
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
โอ้ย
ก็ หางดีจะกินเปลือกนะครับ
จะลอกกินเปลือก
เออ เปลือกแล้วก็ใบ
เขาก็รู้ของเขาเหมือนกัน
ช่วย ช่วยอะไรนะเขาเรียกว่า ช่วยแก้ด้วยเนาะ ใช่ไหมมิจริงใช่ไหม
หาเต้าละ อืมหาเต้าละ ลาจะพักผ่อนละครับ
เมื่อคืนได้ คุณหมอมาเมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อเช้า
กินนมแล้ว
ดูที่ตาบอกว่าตาอาการเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่ผมรักษาว่าเริ่มกินผลไม้ ตาบอกถ่ายเป็นก้อน ผลไม้อย่างที่บอก ก็ต้องรอดูอาการนี้เป็นไง เป็นยังไง คือตรงนี้ไม่ว่าเราไม่พอก็ สิ่งนั้นก็ ยากอ้อยก็เลย มีเกลือ มีเกลือ ของของเหลือเมื่อคืนนอนยืนเฝ้าที่ฝั่งนี้
พอดีเลยคน มัดคอก ได้จังหวะได้โอกาสพอดี <laughs> เต่ามิ่งไปกินนมอะได้โอกาสมัดคอกปิดคอกพอดีเลยเอา เอาเฝ้ามัดเด้อ
ยืนเฝ้าแม่เมื่อคืนหรือเปล่า คือข้าวคือตา ตอนนี้ มีแวว
โอ้ยเนาะ จักเสียงหยังไม่เสียงหยังเลยบัดทีนี้ ลาบ่ได้เฮ็ดเด้อครับ <laughs>
ขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ส่งกำลังใจ
เอ้ยถ้าเพิ่นดูดนมแหมนั่น
นอนเขาไม่ต้องลูก นอนเขา
สิปิดคอกแล้วบอกพ่อ ปิดรถลาเมื่อยละครับ ลาสิพักผ่อนคือกันละ ข้างนี้มันเย็นดีครับแม่ครับ อากาศเย็นดีครับ คุณแม่กินหญ้าเก่งขึ้นแล้วเนาะ ก็ รอดู วันนี้ทั้งวันจะเป็นยังไง ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปทำอะไรอยู่มุมนั้นน่ะ มิงเอ้ย มิง มิงไอ้มิง เบย ไปหักงาใหม่ กัดกินเสยพูน่ะ
แสดงแสดง ไม่มี แข็งแรงแล้วใช่ไหม แข็งแรงแล้ว
เศร้าแล้วพ่อใหญ่อ้วนข่อยเศร้าแล้วล่ะ ข่อยแข็งแรงแล้ว
ถ้า ถ้าโยกอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า โอเคแล้วเนาะ
โอเคล่ะค่ะ
ฮะ นิ่ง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 
มิงก็เฉยเออ
นิ่งมามามา เร็วมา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 
ปาด
มามามา
ใส่บักแอลเลย
มามามาลูกมามา
เอ้ย หูความแถว่า
พอเนาะ เอาบ้านเลยครับนะ
ลูกหลาไหม
จะฝากครับนะ เออพอไปขายของพอไปขายของ ตลาดตลาดอยู่
วันนี้ไปขายของแล้วนะครับ
ดูแม่ดีนะครับนะลูกนะ ดูแม่ดีนะครับ
แม่ขายของมันๆนะลูกนะวันนี้นะ
แม่ดีนะครับ ดูนะครับดู
สิดันเจ้าเขามุมแล้วนั่น
แมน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  ช้างน้อยครับต้องระวังตัวด้วยครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มิ่งจะหอมแก้มพ่อมิ่งรักพ่อไง แม่นบ่
แม่นบ่ รักพ่อหรือเปล่าวะฮะ รักพ่อจริง รักวิ่ง
รักครับรัก
หืม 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 ขายของกันได้ลูกนะ ขายของกันได้ เฮ้ย ขายของกันได้ ช่างหน่อยนะ
อากอดเผื่อพ่อแม่ เอฟ ซี หน่อย
เอาก่อนเอาก่อน
กอดมิ่งเผื่อด้วย
เอาก่อนแล้วก่อนก่อนก่อน
กอดกันหน่อยเร็วอะรักกันรักกันลูกทำไงรักกัน
เนี่ย
รักกันทำไงโอ้นี่ถ้ารักกัน
เนี่ยถ้ารักกันเนี่ย
<laughs> ถ้ารักกันเป็นแบบนี้เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวดูไม่เลียวไม่เอาไม่อย่างนี้ไม่เอาไม่เลียว
โอ้ย อะรักกันรักกันลูกรักกัน
นี้เลย มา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  มามา เหมือนง่วงอย่างเดียวเลย
อะตีตูดด้วยสองสามที
เกือบถึงรักแร้แล้วครับ ตีตูดใช่ไหม
อะฝากตีตูดหน่อย เฮ้ย
นี่ แต่แต่แต่
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้ช้าง พังหางดี ช้างพายมิ่งมงคลค่ะ
ขึ้นข้อสายแล้วเนาะอีกเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีคั่ะ
สวัสดีคร บ